สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราวัน
วาเลนไทน์
ใช่
สวัสดีวาเลนไทน์
<laughs> เราก็จะมาดูว่าบางทีเนาะความฝันของเรากับความสัมพันธ์ในครอบครัวสอดคล้องกันไหม
ใช่ใช่เพราะว่าจากประสบการณ์ของเราทั้งสองคนเราจะบอกว่า ทุกๆการกระทำเนี่ยบางทีสิ่งที่เราเริ่มต้นครอบครัวไม่ได้เห็นด้วย แต่นั่นเป็นเพราะความรัก นั่นเป็นเพราะความผูกพันความห่วงใยที่ครอบครัวมีให้เรา
อือฮึ
กลัวว่าเราจะพลาด กลัวว่าเราจะเจ็บตัว กลัวว่าเราจะเสียใจ
อืม
คือความรักและความห่วงใยที่เขามีให้วันนี้ในโอกาสวาเลนไทน์เราจะมาคุยกับนก
อืม
ซึ่งมีปัญหาเดียวกันว่าเวลาเราเริ่มบางทีอะต้องบอกว่านกก็เหมือนรันทุกอย่างด้วยตัวเองนะ
อืม อือฮึใช่
สามีนี่เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบห่างๆ <laughs> ใช่ไหมห่างๆอยู่เบื้องหลัง
สนับสนุนหรือฝ่ายค้าน
เอาฝ่ายค้าน <laughs> บางทีเขาก็ค้านแต่ที่ค้านเพราะว่า
อืม เขาห่วง
ด้วยความรักและก็ความห่วงใยวันนี้เราก็เลยจะมาคุยว่าเราทำยังไงฝันเราก็อยากเดินตาม
อืม อือฮึ
แต่ความสัมพันธ์จากคนหวังดีรอบข้างในครอบครัวเราก็ต้องรักษาเช่นเดียวกันนกมีไอเดียยังไง
อืม มันก็กลายบางทีมันดูเป็นเหมือนฝ่ายค้าน
ถูกถูก
แล้วมันกลายเป็นข้อขัดแย้ง
อืมใช่ใช่
แล้วเราพอเราบางคนพยายามรักษา สัมพันธ์นั้นไว้แล้วก็เลยดับความฝันตัวเองไป
อื ก็เลย ปล่อยความฝันตัวเองไปแล้วก็กลับไปยืนอยู่จุดที่
อืม เหมือนเดิมจุดเดิม
บางทีมันก็ไม่ได้ตอบเสียงลึกๆในใจของเราแต่ตอบโจทย์คนรอบข้างที่รักเราแต่เราลืมตอบโจทย์ตัวเอง
อือหือ
วันนี้เราก็จะมามีเทคนิคหรือว่าไอเดียอย่าง นกและรุจิก็เจอแบบนี้เหมือนกันนกก่อน
นก
เชิญจ้ะ
ตอนแรกก็ฟัง แต่นกส่วนใหญ่ก็แล้วแต่บริบทใครเนาะส่วนใหญ่นกดื้อ
อืม
เสร็จแล้วก็ อันไงอะบางทีก็ต้องปิดเป็นความลับในข้อที่หนึ่ง
อืม อ่าเหมือนที่นกเคยพูด
นกปิดนกก็เลยบอกว่า บางทีเราก็ต้องหาที่ปรึกษา ที่เขามีความรู้เชี่ยวชาญด้านนั้นแทน
อืม
แล้วก็ทำพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำได้ส่วนนกทำอย่างนี้นะ
อืม อือหือ
แต่ในส่วนคนอื่นถ้ามี power หรือมี การพูดคุยที่มีวาทศิลป์น่ะก็สามารถใช้ได้ก็แล้วแต่บริบท
อืม แต่พอตอนนี้ความสำเร็จที่นกสร้างมามันทำให้เขา
เชื่อใจขึ้นเขาไว้ใจเรามากขึ้นเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น
อืม
ว่าเรามันสามารถทำได้
ใช่ใช่เหมือนกับที่รุจิเคยบอกไปว่าเวลาเราเริ่มต้นอะ สิ่งที่เราควรจะทำหรือยึดไว้ก็คือว่า เมื่อคุณเริ่มต้นยังไม่มีผลงานยังไม่มีความสำเร็จให้เห็น อดกลั้น
รอคอย
รอคอยพูดให้สั้นอดกลั้นให้มาก
อืม
พีสั้นๆนะคะพูดให้สั้นอดกลั้นให้มากเมื่อใดคุณสำเร็จเพียงพอทุกสิ่งทุกอย่างจะอธิบายได้
อืมมันจะพิสูจน์ของมันใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ ค่ะ บ๊ายบาย
โอเค
แล้วเจอกันใหม่